สวัสดีทักทายยามบ่าย วันนี้พี่จินจะพามาดูธรรมชาติบรรยากาศวันฝนตกจ้า ภูเก็ตที่ราไวย์ในหานเด้อจ้า ฝนตกทั้งวันเลย แต่ว่ามาเห็นคนชาวบ้านเนาะจ้าเพิ่นหาปลาอยู่ ก็เลยจะพามาชมเพิ่นหาปลาค่ะเพื่อนๆ มองไปเห็นแต่เพิ่นเศร้าไวไวใส่เรือแม่จ้าคือสิได้หมานคัก ก็เลยสิพามาชมจ้า ได้ไหมพี่ ได้เยอะไหม ฮะ เหรอ โอ้ปลาอะไรอ่ะ โอ้ มันขึ้นมาจากน้ำทะเลเนาะ จริงเหรอ อยากเห็นใกล้ๆจัง ปลาอะไรอะคะ ปลากระบอกไหม ไม่ใช่เหรอ อุ๊ย อู้เต็มเลย อู้อยากจับด้วยจัง <laughs> อุ้ยเต็มเรือรุ่น ขายไหม ขายไหม ขายกี่บาทอะ ขายกิโลเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยเยอะแยะไปหมดแล้ว เหมาไปทำไรกินไม่หมด อ๋อ กินไม่หมดเหมาทั้งลำอ่ะ โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะดู อะไรนะ ติดตามมาเลยใช่ไหม โอ้ยอยากลงไปช่วยปลดจัง <laughs> เปล่าเปล่าค่ะยอก น้ำลึกใช่ไหม เพราะว่าน้ำมันขึ้นเนาะโอ้โหโชว์ให้หนูดูหน่อยอันในในอันนั้นอ่ะอู้สุดยอดเลยอ่ะ เก็บกลับบ้านไม่ไหวแล้วใช่ไหมเก็บกลับบ้านไม่ไหววะได้เยอะ <laughs> แกบอกว่าพอวางแล้วก็มันก็ติดข้างหลังก็ติดตามมา <laughs> มันเนาะเออ โอ้โห มันจ้าบจริงๆ โอ้ ตัวใหญ่ๆเพ่หนูว่าตัวใหญ่อยู่นะ จริงเหรอ อ๋อ โอ้ยสุดยอดเลย บรรยากาศค่ะทุกคน จะนั่งตากฝนนะเนี่ย โอ้ยดูสวยไหมวันนี้ฝนตก ภูเขาชั้นที่สองมองไม่เห็นแล้วจ้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพามาเบิ่งปัญหาป่า หนูเห็นแล้วอุ้ยสุดๆเลยเราจะดูปลาทุกคนปลาเต็มเรือเลย โอ้ระวังนะ น้ำลึกอยู่เนาะโอ้นึกว่าน้ำตื้นไม่ตื้นนะเนี่ย ดูทุกคนปลาเต็มเรือเลย ปลาเต็มเรือเลยครับ เอามาให้หนูสัก มีถุงใส่ป่ะเนาะ เดี๋ยวหนูหาถุงกันนะอ๋อก็มีใช่ไหม ไหนอะลูกชายหายไปแล้วฝนมันตกอะ โอ้โหปลาอะไรเนาะนี่เนาะเขาเรียก อ๋อ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ห้าสิบบาทได้ไหม เดี๋ยวหนูหาถุงให้แป๊บนึง อุ้ย ใจเย็นๆโอ้ยฝน คักแน่แถฝนนี่นี่ใช่ไหมลูกชาย นี่แหละลูกชายลูกครับมาขายปลาเลยครับลูก เอาวะ <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้โหหิ้วกลับบ้านไม่ไหวเลยดูทุกคน โอ้โห เต็มเลยดูดิ เขาเรียกปลาอะไรแล้วอ่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า
เขาเรียกปลาอะไร หนูไปก่อนนะฝนตก